การรับลูกส่งลูกถือว่าเป็น สิ่งที่สำคัญมากสำหรับนักรักบี้นะครับอาจจะเกิดอันตรายได้ถ้าเผื่อนักรักบี้เนี่ยส่งลูกและรับลูกไม่ถูกต้อง ผมจะยกตัวอย่างให้ดูถ้าเกิดส่งลูกแล้วไม่มองคนรับเนี่ยอันตรายจะเกิดขึ้นอย่างไร โดยปกตินักรักบี้เนี่ยจะพะวงเรื่องคู่แข่งขันที่กำลังเข้ามา tackle ก็จะส่งลูก โดยที่ไม่มองผู้รับ นี่จะสังเกตว่า จุดอ่อนของร่างกายตั้งแต่ซี่โครงจนถึงข้างล่างลงไปเนี่ยนักกีฬาไม่สามารถป้องกันได้เลย เพราะว่านักกีฬามองคู่แข่งขันเพราะนั้นจุดอันตรายเกิดขึ้นนักกีฬาจะเป็นอันตรายมากๆสำหรับการส่งอย่างนี้ สำหรับการส่งลูกที่ถูกต้องและเป็นการป้องกันตัวเองจากอันตรายจากการ tackle ต้องส่งโดยมองผู้รับเป็นหลักดังนี้ จะเห็นว่า ส่วนหนาของร่างกายจะเป็นตัวป้องกันโดยข้อศอก ตะโพก จะเป็นตัวรับการ tackle ซึ่งไม่มีอันตรายใดๆทั้งสิ้นนี่เป็นการส่งลูก ที่ถูกต้องมองผู้รับ ลูกก็จะไปสู่เป้าหมายอย่างถูกต้องและตัวเองก็ไม่เป็นอันตรายด้วย เป็นสิ่งสำคัญมากที่นักรักบี้พึงสังวรไว้ ในการรับลูกส่งลูกเพราะในปัจจุบันนี้ การส่งลูกรับลูกโดยการป้องกันตัวเองมักไม่ค่อยเห็นให้เกิดขึ้นแล้ว